ยังไม่อิ่มอีกเหรอเมื่อกี้กินไอติมตั้งสองถ้วยแล้วนะ
พี่เซน
ชิงชิง อ่าโอ้โห ไม่เจอตั้งนานโตขึ้นเยอะเลยนะ
พี่เซนก็โตขึ้นดูเหนื่อยๆนะ
ยอกย้อนเก่งนะเดี๋ยวนี้ แล้วกินข้าวกินอะไรกันยัง
กินแล้ว
ที่มึงชอบนอนกลางวันเพราะแบบนี้เหรอ มึงคงเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ แต่สันดานเดิมไม่น่าเปลี่ยนได้
สันดานเดิมแปลว่าอะไร
ไม่มีอะไร ก็แบบว่านิสัยไม่ดี
พี่เซนนี่เรานิสัยไม่ดี
จริงๆฟังพี่นะ บางทีอ่ะเราอาจจะรู้จักคนคนหนึ่ง เราเคยเห็นหน้าเขา แต่เราก็ไม่รู้ว่าจิตใจของเขาเป็นยังไง ก็เหมือนกับปุกหวานเพื่อนของชิงชิงไง ที่ตอนกลางวันเอานมมาให้ชิงชิงแต่สุดท้ายก็ไปบอกครูว่า ชิงชิงเป็นคนขโมยนมกลางวันตัวเองไปไง ชิงชิงจำได้ไหม ที่เคยเล่าให้พี่ฟัง เนี่ยแหละ คือความหมายของคำว่านิสัยไม่ดี เราไม่รู้เลยว่า เพื่อนจะทำร้ายเราเมื่อไหร่
แล้วพี่เซนเคยไปฟ้องครูว่าพี่เซนขโมยนมกลางวันเหรอ
อยากให้กูไปส่งมึงกับน้องที่บ้านปะ จะได้ไม่ต้องเดิน
ไปค่ะหนูเมื่อย
ไม่
ทำไมอ่ะหนูเมื่อย
ให้กูไปส่งเถอะ
ไม่ต้อง กูกับน้องกลับบ้านเองได้ ชิงชิงถ้าชิงชิงเมื่อยเดี๋ยวขี่หลังพี่
ถ้ามึงไม่อยากให้กูขี่ไปส่งอ่ะ มึงเอารถกูไปก็ได้เดี๋ยวกูเข็นตามไปเอง
มึงเลิกยุ่งกับกูสักทีได้ปะ
พี่ชินอย่าทะเลาะกันสิพี่เซนแค่อยากช่วย
มางั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันขี่หลังพี่มา
กลับก็ได้แต่พี่เซนต้องมาด้วยชิงชิงคิดถึงพี่เซน
ไม่ได้
งั้นก็ไม่กลับ
ชิงชิง เออ ก็ได้ แต่ตามมาห่างๆอย่าให้กูเห็นหน้าแล้วอย่าเสือกพูดอะไรด้วย
เออได้เดี๋ยวกูเขียนตามไป
นะจริงๆ เฮ้ย
พี่ชิน ทำไมพี่ชินไม่เป็นเพื่อนกับพี่เซนแล้วทะเลาะอะไรกันหรอ
มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เด็กไม่เข้าใจหรอก
พี่ชินก็เด็กแม่ยังบอกว่าพี่ชินยังไม่โต
เดี๋ยวเถอะว่าพี่เหรอผมไม่ซื้อหนมให้เลย
ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องมานอนได้เลย พี่แซนเหนื่อยยัง
สบายมาก
อย่าเพิ่งหันหลังก่อน
เฮ้ย
เรื่องของเด็กพี่ชินไม่ต้องรู้หรอก
ย้อนเก่งจังนะ
พี่เซนบ๊ายบาย
อืมบายบาย
หมดเรื่องแล้วใช่ไหมชิงชิง เข้าบ้านได้แล้ว มึงก็กลับได้ละ
ไอชิน กระเป๋ามึงอะ